You won't fail. Slay, play that creepy disrupting song that we won't forget in time long. Okay. We wish upon our stars, run through the birds in a singing march. Through years we fall, now I'm getting stronger with these battle scars that I can't stop. No, I can't stop. Our enemies will cover from my large forces and power and swords and an arsenal of creepers. And we are from the fires and our shells made out of bones. We are always getting stronger, every day we're getting richer. Every day we're getting richer. Every day we're getting richer. Our enemies.
ครับกำลังกินอยู่ครับ สวัสดีครับ แล้วก็ตะกี้กินข้าวอยู่นะฮะ ก็ผมขอแบบว่าช่วยสร้างเซิร์ฟใครที่เก่งแบบพวกลงปลั๊กอินอะไรแบบเนี้ยครับ ขอให้ช่วยผมหน่อยครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ก็คือว่า IP เหรอครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ คือตอนนี้อะฮะ เดี๋ยวดูสปาผมอะโคตรกระโปงหมาเลยนะฮะ เดี๋ยวรอดูแป๊บนึงครับ มันก็มาช้าฮะ เดี๋ยว ก็รอแป๊บนึงครับ จะแหลกมาก แหลกจริงๆ ไม่ค่อยแหลกละ นี่เป็ดน้องผมนะฮะ ยังสร้างไม่ค่อยเสร็จ นี่สปาว ทำไมผมถึงเลือกเวอร์ชันนี้อะฮะ นี่ฮะ เซิร์ฟนี้นะฮะ ก็ป้ายด้านบนก็เขียนยินดีต้อนรับนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ขอของแกะนะฮะ ซึ่งไอ้ตรงเนี่ย spawn เนี่ยครับ ผมต้องปรับปรุงเพิ่ม หรือว่าครับทำไมครับ ดูสปาวดิครับ มันก็สวยอยู่นะครับ แต่ว่า ผมต้องปรับปรุง นี่ครับ สปาว เอ็นนานแล้วความโลก เชี่ย ขอโทษครับที่มีคำหยาบ โอ้ยแหลก แป๊บนึงครับ ผมขอถอดออกจากอันนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ค่อยชั่วหน่อย เรียบร้อยครับ เปล่า โอ้เป็นสปา โอ้ย เช็ด หาย อ๋อ โอ้ เกิด เอียงคืนนี้ ไปแล้วครับ เซิร์ฟผม พังแล้ว ก็ เซิร์ฟนี้ ผมอยากได้คนมาโปรโมทเซิร์ฟอะครับ Baby day and the no man from below Every day in the sun, on the right and the storm and the wind and shine. ผมลอง โอ้ย แหลก ซะเหลือเกิน อะไรเนี่ย วางไม่ได้อีก ครับ จบละสปอน ตรงนี้อะไรอ่ะ บั๊กเหรอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ ร้อยสปาง แหลกแหลก โอ้ย
หลักยังไม่หลักเลยฮะ
โห โคตรไม่แหลกอะนะ ตอนนี้ฮะผมต้องการแบบว่าคนช่วยสร้าง
ไม่มีโทรศัพท์
ซึ่ง ผมเนี่ยนะ ต้องการคนมากมาก
ไม่มีโทรศัพท์
ซึ่งนี่ผมใช้เครื่องน้องเปิดเซิร์ฟอยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจอะไรไปนะครับ โอ้ย
ว้ายอิ่มกินอะไรนะ น้ำตกเอ้ยไม่ใช่น้ำตกลาบมือ
ของคุณครับ
หลับแล้ว
แลกอีกแล้วอ่ะ
นอนแล้ว นอน
แล้วก็ เขียงตาเรียก ไม่ได้โม้
โม
ถ้าไม่โม้โดนทิมหน้าเปล่า ต้องใช้พละกำลังกับน้อง โอ้ no นะครับ ก็เป็นแบบ ไม่อยากจะพูด ก็ผมต้องขอรบกวนด้วยนะครับ ก็ ช่วยกันหน่อยนะครับ ผมไม่มีเล่น ผมต้องการเปิดเซิร์ฟนะ ตอนนี้ผม lag มากเพราะว่าเป็นแอด เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาผมให้ OP นะครับ ก็ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะฮะ ก็เฟซผมก็ หา มาคุยกับผมได้ที่เฟซก็ได้นะฮะ ก็ อาทิตย์ฤกษ์ยินดีนะครับ ผมขอร้องนะครับ โอเคครับ ผมขอร้อง ผมเนี่ยฝั่งนี้ผมจะทำแบบรูปเป็ดส่วนฝั่งนี้ผมจะ ไอตรงกลางหน้าผมไม่ค่อยเก่งอ่ะ ผมต้องการแบบคนเยอะๆอะครับ ต้อง ขอบใจฮะ ก่อนลาขอฟังเพลงสนุกสนุกสักเพลงหนึ่งนะครับ เอาชิบหายเพลงหายนะครับ ก็ ผมขอขอบคุณ ผมขอแค่ ผมให้เป็น OP นะคะ ผมแบบว่าไม่มีเงินนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะฮะ OP ผมให้ฟรีแล้วครับ ผมแค่ เรียบร้อยไปแล้ว นะครับ ก็ ผมต้องอะไร ไม่
เปิดเหรอมันจะอัดเหรอ
แป๊บนึงครับ ยังตกแต่งไม่เสร็จเลยอ่ะ
อิ่มแล้วอะ
โอ้เชิต ฮะ หัวซอมบี้มาอยู่อะไรเนี่ยเจ้าซอมบี้
อ้าวเห็นด้วยเหรอเขายังไม่เห็นเลย
ก็ต้อง ใส่สักตัวนึง
อ๋อ zombie head คือหัวซอมบี้นั่นเอง
เราจะตั้งไปว่า
Zombie head เราจะตั้งไว้ว่า
GG แค่นี้ของ หัวซอมบี้ผม
ป๊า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 
ก็กลายเป็น
ป๊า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 
ปะปะปะ
Oh yeah. Oh my goodness แล้ว Oh my goodness ว้าว นั่นสปอนใช่ไหมครับ
นั่นแหละครับ ผมต้องการคนนะครับก็
เอาวันไหนอะเอาวันนี้เลยใช่ไหมตอนเย็นๆนะ
ไม่รู้ว่าผมต้องรอเอาโทรศัพท์ อีกเครื่องหนึ่งมาใช้ก่อน คือ
ตอนเย็นตอนเย็นๆนะครับ
เซิร์ฟอะผมมาเปิดอยู่แล้วครับ คือแบบว่าผมต้องการแบบ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะลง plugin ยังไงอะครับ มองไปทางนู้นก็ปล่อยหัวมันไปฮะ หัวทุกหัวแม่งทำไปฝั่งหนึ่งมัน มองตัวอะไรวะน่ะ
อิ่มตุ้ยเลย
คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ตาก่อย ก็
อิ่ม
ผมขอนะฮะติดตาม เฟซมาคุยกับผมได้ที่อาทิตย์ฤกษ์ยินดีฮะ ผมแบบเพิ่งเล่นนะคะ แล้วก็ผมรับโปรโมทเซิร์ฟด้วยนะครับ ผมขอแค่โปรโมทเซิร์ฟผมขอไม่ขออะไรมากฮะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ
แค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมด้วยนะครับ IP ก็เดี๋ยวผมเขียนให้ในนะ แล้วก็มาดูกันเยอะๆนะครับลาก่อนครับ สวัสดีครับ